บทที่11เอสีวนาจะพลานาังปันติตา,าจัจะเสวนาปูชาจะปูชะนิยนานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสะวะวาสโสจะปุเพจะกรตาปุตปยายตาอตัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพระหุสจัจจสิป,ปัจจวินายโยจะสุสิกิสุสิกิโต สุภาษิตาจาย,ยาวะเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังอุตตะปะอุตตธทารสังสังขโหอาณาคุลาจะกมันตาเอตมังคลมุตตมังทานัจจะธรรมจริยานะธรรมจริยาจะยาตาการนัจจะสังขโหอาณาวัชานิกัมมะนิ เอตัมังคลมุตตังอาริารัตติวีรติปะปะมัชะปานาจะสัจยะโมอัปะมาโทจะทมเมสุเอตัมังขลมุตตังฆระโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตังกาเรนะธรรมัสสวรณ์เอตัมังขลมุตตังขันตีจะโสวะจัตสตาสมนา นัตจาทิสังทัศน์ทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจาเอตัมมังคลมุตตมังอัตโตจัพรมะจริยังอริยสัจจานัทสนังนิพนาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธมีหิจิตตังทัสสนยะภิก ัมปติอโศกังวิราชังเมขังอัตมังคลมุตเตตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวาสสะพัธะมะปราชิตาสัพัตธะโสทิงพัฒชิติตันเตสังมังคลมุตตะมันติบทที่สิบสองยังกิจิวิตังอิทธวาหูรังวาสะเคสุวายังรัตนังปานิตังนะ โมนาโนสังมังอธิตถาคเตนะอิธามปิพุทธเถรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอามะตังปานีตังทะยัตัชชาศกยามุนีมาหิโตนาเตนะธรรมเนรสมัตติกิจิอิธามปิธรรมเณรตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยามพุทธเสสโศปาริวันนีสุจริง สมาธิมานันตาริกันชะมุม,มาหุสมาธินาเตนะสมานะวิชตัยนิชติอิทัมปีทมรมเมรตนางปนิตังเอเตนะสาัจเจนะสุวสติหตุนยีปุกุละอัฏฐาสต,ตาปาสัสสา,าจัตตาริเอเตนิยุคานิโหตูเตทะคินียะสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิ มหปาปราณิอิธามปีสังเคระตะนางปานิตังเอเตนาสาเตัสเจนะสุวศีโหนตุเยสุเยสุป,ประยุติตรมนสสาสัพเพเหนะ นิกามิโนโพตมศสาสนัมหิเตปฏิปตะอมตังวิไคหะารัฐามูนานิพุติงพุทชมานาอิทัมปีสังเคยรัตนังปณิตังอิตินัสสจีนัสวัตสีหุนตูขีนังอูรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายะอิติเจภาวิสมิงเตขีนาพิจา อาวิรุหิฉันทานิพันติธีรายะธายาปฏิโปอิตังปีสังเครัตะดังปนิตังเอเตนะสะเตนะสุสวัติโหนตูบที่สิบสามอัตตาหเวชิตังเซยะยเสยยยยาจะยังอิตาราปชาอัตตะทันอัตอตะทันตัสสะโสสันนิตจังสัจยะตะจารินโนเนวะ เทโวนัคันทภโณมาโรสหะพรุมมุนาอิชิตังอปะชิตังกริยาตาูตถารูปัสตาจันตุโนบทที่สิบสี่ภาสิต่มิทังเตนะพะควาตาชานะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะอิะตุมหีมาอมนุสเวนะมาปรมะปารายะมา อิติกริยามาปิกะปิตาประกาศสัมปาธาเนนะมากัตเะเพตุมานนยะหะเหนะมาอากาพระปริวิตเกนะมาทิถินิจจานัคขาธิยามาพันพระรูป,ปตายะมาสมโู คุร at um, ar I mean, ุยะธาตุมต I mean, ุเมหิอ I mean, ัตตะราอัตนาวะชาเนยาทิทะอิมีธรรมาอกุสลาอิมีธรรมาสาวัตชาอิมีธรรมาวิญญูขะหะคาระหิตะอิมีธรรมาสมัตตาสมาทินนาอิมีอาหิตายะทุขายะสังวรตันติอากาตุมหิตุเมหิ ปัชหายะถายะถาตุมเหัตนาวะชานเยาถาอิมิธรรมากุศลาอิมิธรรมาอนวัชาอิมิธรรมาวินยูปะสัตตาอิมิธรรมาสมุตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุมเหมหิหปุปปัสสัมปชิวิหะโดยยาถาปิ บทที่สิบห้าอุปนิยติชีวะธรรมปมายุงชะรูปนิตัสสนะสันติตนาตอตังพงมราเนีเปขะโมนาวเปขะมานปุญญานิกายิราาสุขาวะหานีอุปนิยติชีวะชีวีตมัปปมายังชะรูปนิตัสสนะ สันติตานาเอตังพยังมรเเะรณีปีฆนามาโนโลกามิสังปะชะเหปสันติปีกยยุยะโยทะกายเณสังมโยวาจายะอุทะเจสเตสทาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหตุยังชีวะมานูปะ,ะโรติปุญญาธรมมหเวทัตติธรรมะ จาริงธโมสุจินโนสุขมาวหติเอสานิสังโสธรรมีสุจินนนาทุกขติงคัดชติธรรมาจารยงจารีสเพสังขาราอนิจจยาถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพันนิพินติทุกขีเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขติ ยถา,าปัญญายะปัสสติอัตานิพินทติทุเขเเอสัมมาโคว,วิสุทธิยาสเพสัมมาอนัตตาติยถา,าปัญญายะปัสสติอัตานิพินทติทุเขเเอสัมมาโคว,วิสุทธิยาบทที่สิบหกอปันนกัน,กนธานะเมเกทุติยังอาโคอาหุงตะ กิกาตกักิกิกาเอตัญญาเมเอตัญญายะมีทาวีตังเคยคันเฮยยะอปัญกังพุทธพาหุงเวสรนังยันติบะพพะตานิวินาวินานิจะอารามะรุกข,ขเจอยามามนุสสะยาตัติตานิ ตังขู่สระนังเขมังเนตังสระนังมุตตมังเนตังสระนังคัมมะสัพพะทุกขะปรมุตติโยจะพุทธะธรรมะจะสังสังขังจะสระนังคตโตจตารโออริยสัจจานิสัมะปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะมะสุมุปปาทังสุขัสสะจะอตทิกมังอริยะจะ ทางกีกังทุกขูปะสมณาข้ามีนางเอตังขสระนางเมตังเอตงังระนางมุตตัมังเอตังสระณะมัทธมะสัพพะทุกขาประมุตจติบทที่สิบเจ็ดอตีตานังอตีตังนาวะขเมยยะนับปฏิกังกีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรหวางสัญยังมาไม่ถึง ยะทาตีตังปหินานตังอัปมัตตะจาอณาคตางังสิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงปัจจุปนัจโยธามังตะถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปันตังวิทามุวิทามะนุคลูหเยข้อบุคคลใดเห็นแจ้งเห็นทำปัจจุบันไม่งอนงเงยไม่คร่งเครียนในรมนั้นได้บุคคลนั้นพ่งเจริญทมนั้นให้ทุลปูเป,ปิง,งเถิดอัจี ว่ากิจาม,มาตาปังกโกชัดยามระนางสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้ใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคารันเตนาะมหาเสเนีมะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีธนาใหญ่น็ย่อไม่มีแครเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอรหัตอาโหรัตมะตันทิตังตังเวภัตเถการัตโตติสันโตอจิคิ เมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเดือบุคพลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพลยนไม่เกิดขันทางการวนเลยกลางคืน,นว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการราชนีแรงบทที่สิบแเจรา ธรรมโมหิชรนังอนัตติโตเรามีความเก๋เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเก๋ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิทิงอนัตติโตเรามีความจุดไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความจุดไข้ไปไม่ได้มารณธรรมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิมีปีหิมะนาปีหินานาภาโววินาภาโบเราจะละเว้นเป็นต่างต่างคือว่าจะต้องับพระภาคจากของที่เราละของที่เราจะเล่นแต่เปียงเท้นกามัสโกหิกามะทายโย กรมโยนี้กรมพันธุกรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ผลมีกรรมเป็นเดินเกิดมีกรรมเป็นทุพึ่งอาศัยมีกรรมเป็นมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกฤตสามิกัลยานังวาปาปังวาตัสสัตทายาทภวิสสามิเราจะกรรมเราทํากรรมอนใดไว้เป็นวุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภิหันปัจจะ วิจิตต์ังเราทั้งหลายวรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเดินบทที่สิบเก้าทุกขปัตตาจินิทุกขาพยาปัตตาจินิพยาโสกปัตตาจินิโสภาหนตูสเพปิปาริโนเอตาวตาจะอหิหีสพะตังคุณจะสมบตังสเพเทวานุทันตูสภพปฏิสัญญาทานังทัทันตูสัทธายสีลังรักขันตูสัพพทาภาวนาภิรตูหูตูสัพพันตูเทวตาคาตาสเพ พุทธาพระปตตาปฏิการนัตยังพระรังอรหันตานัตเตชนะระคันปันตามีสปรสบบทที่ยี่สิบยาเทวตาสันติวิหาระวาสณีทูเปคเรโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมเทธรรมทานีนภะวันตูปูจิตาสูตทิงกโรุณเตถาวิหารมัททะเลเถราจามัจจานวกาจามิขโบสารามิกาธานปฏิอุปสวกา ขามาจาเทสานิขามาจัทิตราสปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาพุทธยาเยปิจะอันถสัมภวัสสังเสทชาตาอัตาโวอัปาติกานิจานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกัสสกโรนตูสังคยังทาตุจิตตังสมันธรมโมธรรมัทารังจะกุกลาสัง,งโฆโหตูสุมาโคจะวะ สมควะอัฏยะจะหิตายะจะอเมหิรักขันตุสธัมโมสะเพปิธรรมะจาริโนวุตธิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยปเว,เวเปสิตวุตทยี่สิบเอ็ดคุณยัตสิธานิก ตัดสายนัตยานิกตานิเมติัจจาภาคิโนหุนตุตัดสัตตานันตาปวานกาเยปิยาคูณวันตาตาจะไม่มาตาปิตโยทวะปิตาโยทิธาเมจาปยะทิธาวาอัญเยมัตชัด ตะเวริโนสตาทิทันติโรกัสมิงพุกตุมเตภุมมาจตุโยทิภาปัจเจกะจตุโวการาสังสะสังสารันตาบวพาภเวยาตังเยปตินาเมนนามีอนุโมทันตุเยสยังเยจิมังนับประชานันติเทวะเววตะสังนิเวทยุง มายาทินมายาทินานะานาปุญญางอนุโมทนาหุนเอตุสเพสตาสทาหุนตุเออารอเวราสุขิชีวินโนเกมัป,ทจจปสสัทจัปปปุตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญ ในส่วนของบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำไในบัดนี้แล่แห่งบุญทั้งหลายที่ครับที่ท่านอื่นแล่แห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีบุญมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นและข้าพเจ้าได้เห็นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแลสัตว์ท่านหลายอื่นที่เป็นร่างและมีเวนกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสาม เกิดกำเนิดเนี่กำเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภูมิใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่สวนของในส่วนของบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์ไรย่อมก็สัตว์เราใดย่อมไม่ทราบในการส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอให้เทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเพราะเหตุนี้คือโมทนาบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอให้สัตว์ทั้งหลายท่านพวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางอันเกษมเถิดขอให้ความหวังอันดีของสัตว์ทั้งหลายจงสําเร็จเกิดด้วยอานุภาพแห่งความเพียรอันสัตว์ด้วยอานุภาพแห่งสัจไอทานอานุภาพแห่งความเพียรและอริสงส์แห่งการบูชาพระนัตนาดไตาด้วยการส่ายบทสวดมนต์พระสูตรพระบุตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จนเกิดข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์จะไปทั้งพวงขอให้พระเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเวดาท่านหลายปรดอนโมทนาในการสวดสกแกบทมนและธรรมะเหล่าน,นี้เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดอนโมไอน,นเถเกะข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งพลีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระสังญาสังบอนวัดบรวรนิวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและปัจจุบันและในอนาคตจงเปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งภาพปริเลขคํมมงคลในพระ ท้าทาต่างๆจงเสียสิตทุกการเทิน